ราคาหลักร้อยซื้อ 1 ตัวได้ 3 ฟังก์ชันเลยครับผม 1 ครับ กดปุ่ม auto จะเป็นรุ่นสว่างค้างตลอดทั้งคืน สว่างค้างจนถึงเช้า 6 โมงเย็นเปิดเอง 6 โมงเช้าดับแสงเอง 2 ระบบไฟเซ็นเซอร์แบบหรี่นะครับผมกดปุ่ม M นะครับผมกดครั้งที่ 1 เนาะจะสว่าง 100% เมื่อมีคนเดินผ่านนะครับผมหลังจากนั้น 30 วินาทีจะทำการหรี่แสงลงนะครับ 3 กดปุ่ม M อีก 1 ครั้งนะครับผมจะเป็นระบบเซ็นเซอร์แบบไฟดับนะครับผมไฟจะดับเลยนะครับผมจะสว่าง 100% ก็ต่อเมื่อมีคนเดินผ่าน หลังจากนั้น 1 นาทีจะดับแสงเองอัตโนมัตินะครับผมมี 3 ฟังก์ชันให้เลือกกดเปลี่ยนที่รีโมทนะครับผมตัวที่โชว์ในคลิปนี้เป็นตัวขนาด 120 วัตต์นะครับผมคุมพื้นที่ได้ 50 ตารางเมตร แต่ถ้าบ้านไหนต้องการแสงสว่างที่กว้างและเข้มขึ้นอีก ขยับขึ้นไปเอาตัว 183 โคม และก็ 244 โคมนะครับผมติดตั้งความสูงประมาณ 3 เมตรแบบนี้กำลังดีนะครับผมสว่าง auto สว่างค้างถึงเช้าไฟค้างก็ได้ไฟเซ็นเซอร์แบบหรี่ก็ได้ หรือไฟเซ็นเซอร์แบบดับก็ได้นะครับผมราคานี้รับประกันให้ 1 ปีเต็มเลย ตอนนี้จัด flash sale อยู่จิ้มตะกร้าเหลืองมุมล่างซ้ายมือครับ